มาครับ เรามารีวิวแกะกล่องพัสดุกันหน่อยนะครับ มาดูซิว่ากล่องนี้เราจะได้เป็นอะไรนะครับ ช่วงรอการลุ้นการ์ดนะครับ เอ๊ะ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย จากไหน เอาละครับ นึกว่าจะให้ให้ผู้สูงอายุใช้ซะแล้วนะครับสำหรับกล่องนี้นะครับ แต่ไม่แน่น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนรู้เลยนะครับ ว่าคนรีวิวอายุมากแล้วครับ มานะครับ เรามาดูกันว่าภายในนี้จะเป็นอะไรนะครับ ว้าว โอ้ สุดยอดเลย เห็นลักษณะการดามมาแล้วนะครับ โอ้ ว้าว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  นี่ครับมืออาชีพมากๆเลยนะครับ โอ้โห การดามแบบนี้นะครับ ดูซิมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ มาดูกันกับชิ้นที่หนึ่งครับ วันนี้เยอะจัดเลยครับ เยอะมาก อ่ะ งั้นขอเป็นชิ้นนี้แล้วกันนะครับ ลุ้นครับ ชิ้นที่หนึ่งจะเป็นอะไร อ่า อันนี้เป็นการ์ด ยู ยู นะครับ เป็นการ์ด ยู มาลุ้นด้านหน้าครับ หนึ่ง สอง สาม อ้าว ไม่มีครับ โอเค มาดูด้านนี้นะครับ เป็นใบ A นะครับ เป็นใบใบ R นะครับ เป็นใบ R นะครับ สวยงามครับ สวยงามครับ สวยงาม สวยงามหมดเลยนะครับ ตัวซองก็ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นใบ R ทั้งหมดเลยนะครับ สวยงามทุกใบครับ ต่อไปนะครับ มาดูซองนี้ครับ อู้ อันนี้จะบอกจำไม่ได้นะครับ จำไม่ได้จริงๆครับว่า F อะไรไปบ้าง มาดูซองที่สองครับ อ้าว อ้าว โอ้โห มีการให้ลุ้นแบบนี้ด้วยครับ งั้นเดี๋ยวผมขอแกะแบบนี้ก่อนละกันนะครับ มาครับ มาดูพร้อมๆกันนะครับว่า ที่เหลือนี้จะเป็นการ์ดใบไหนกันบ้างนะครับ โอเค ด้านนี้ ด้านนี้ดูง่ายนะครับ มา ตรงนี้ก็จะเป็นใบ R นะครับ เป็นใบ R อันนี้ Double R นะครับ ขอเป็นใบ R ก่อนละกันนะครับ นี่ก็เป็นใบ R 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 หมดเลยนะครับ ซึ่งสวยมากๆ อันนี้เป็น Double R นะครับ Double R มา มาดูที่เหลือครับว่าจะมีใบไหนนะครับ เป็นใบที่ ที่เกินใบ R หรือเปล่านะครับ โอ้โห แกะแบบนี้มา พร้อม หนึ่ง สอง สาม อ๋อ ตรงนี้เป็นใบ เป็นใบ N ที่ผมขอไว้นะครับ เป็นใบ N นะ แสดงว่าตรงนี้เป็นใบ N หมดเลยนะครับ น่าจะเป็นใบ N หมดเลย โอเค น่าจะ N หมดเลยนะครับ อันนี้ผมเอามาเพื่อเข้าชุดนั่นเองนะครับ โอเค เป็นใบ N นะครับ เป็นใบ N อันนี้ก็น่าจะ N เหมือนกัน โอ้แต่ซองดีมากๆเลยครับ ซองดีมากๆเลย เป็นใบ N นะครับ เป็นใบที่ผมขาดนะครับ อันนี้ เป็นใบที่ผมขาด มาใบนี้ต่อครับ เอาแล้ว ตรงไหนเนี่ย นี่ใบนี้อะไรเอ่ย เป็น N หรือ R อ๋อ เป็น N นะครับ ติดอะ อ้าวอยู่คนละด้านเหรอ คืออะไรอะ เอ้าโอ้ โอ้ย ตกใจเลย โอ้ ใบนี้ครับ ใบนี้เป็นใบ R นะครับ ซึ่งผมยังไม่เคยมีแล้วสวยมากๆเลยนะครับ ว้าว สวยครับใบนี้เป็นใบ เอ่อ ใบ ที อาร์ นะครับ ใบ ที อาร์ ว้าว ผมก็งงเลยว่าทำไมถึงแพ็คมาแบบนี้ อ๋อ ดามไว้ด้านนอกนะ โอ้ สุดยอดมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวผมใส่สลิปไว้ก่อนนะครับ โอ้ใบนี้ผมเปิดเองไม่ได้นะครับ ใบนี้ เลยต้องอาศัยการการ F มานั่นเองนะครับ นี่ ว้าว สวยงามครับ สวยงามครับ ปั๊มทองลายเรียบนะครับ ขอวางไว้นี้ก่อนนะครับ อ่ะ มาดูใบที่เหลือนะครับ เป็นจะตกใจเลยครับ ใบนี้ก็เป็นใบ อ๋อ ใบนี้ครับ ใบนี้ นี่ A นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นใบใบ N หมดเลยนะครับ นี่ใบ N นะครับ เดี๋ยวก็จะมีครบชุดมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับใบ N นี่นะครับโอเคนะครับอันนี้เก้าสิบเจ็ดนะครับ เก้าสิบเจ็ดแล้วก็ อันนี้เจ็ดสิบเจ็ด นี่ยี่สิบหก ยี่สิบหกครับอันนี้ห้าสิบเจ็ดนะครับ ห้าสิบเจ็ด เอาละไม่ขึ้นครับ ห้าสิบเจ็ดอันนี้เป็นอะไรเอ่ย นี่เป็นสี่นะครับ และใบนี้คือสิบหก อ่ะยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหกสิบหกสิบสาม แล้วก็สี่นะครับอันนี้เป็นใบ N หมดเลยนะครับโอเคนะครับตรงนี้นะครับทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นใบ R นะครับอันนี้เป็น Double R นะครับใบเดียวจะเป็น Double R นะครับที่เหลือจะเป็นใบใบ R หมดเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นใบ R หมดเลยนะครับ แล้วก็มี ที อาร์ หนึ่งใบนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการรีวิวแกะกล่องพัสดุนั่นเองนะครับซึ่งเป็นการรีวิวการ์ด YUYU นะครับ นี่ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับจนกว่าเราจะได้มีการมาลุ้นการ์ดกันใหม่นะครับดูซิว่า SSR นะครับใบต่อไปของผมจะได้หรือเปล่านะครับสวัสดีครับ